Design Thinking มีหลายสถานะมากเลยนะฮะ เราต่อจาก EP ที่แล้วที่เราเห็นแล้วล่ะว่าความหมายมันเป็นยังไง วันนี้เรามาดูบริบทกันนิดนึงครับว่าเราจะเอา Design Thinking ไปใช้ ไปฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆครับ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI ง่ายๆไปใน5นาที แล้วก็วันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UpSkill UX โอเคครับ EP ที่แล้วเนี่ย มันเป็น EP ที่เรามาพูดถึงความหมายของ Design Thinking แล้วเรื่องของ Design Thinking มันเป็น approach หนึ่งของ Human Centric Design นะครับ ที่เรา Designer Innovator หรือ Business Owner หรือองค์กรที่อยากจะเป็น Innovation เอาไปใช้นะครับ วันนี้เรามาดูนิดนึงครับว่าบริบทของ Design Thinking ที่เฮ้ยเราเอาไปใช้นะครับ เราจะเห็นว่า Design Thinking โหมีโคตรหลายแบบเลย 4 process บ้าง 5 process บ้างเป็น Double Diamond บ้างนะครับ เรามาดูนิดนึงนะครับว่า Design Thinking ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ทุกคนคงจะเห็นหน้าจอเนาะว่าโอ้โหเราเห็นเยอะมากเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ5 step นะครับ ที่เขาเขียน Empathy Define Ideate Prototype Test เราเห็นกันบ่อยมากนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งDesign Thinking แบบนี้นะครับเนาะหรือแบบนี้นะครับลองมาดูเนาะแต่เรามาดูคอกันนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วบริบทของการนำ Design Thinking ไม่ว่าจะเป็น 4 step 5 step 2 Diamond 6 step ที่ IDEO คลอดมาใหม่นะฮะเราเอาไปใช้ยังไงครับโอเค context ของการนำไปใช้ของ Design Thinking เนี่ยต้องบอกงี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้ทั้งหลายๆ องค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Business Government Education Social Organization เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ คือ Design Thinking เนี่ยมันเอาไปใช้ได้หลายมิติหลายรูปแบบมากๆนะครับ เราต้องเข้าใจว่าเอ้ยเราจะเอา Design Thinking ไปใช้ด้วย ใช้ก่อนยังไงด้วยนะครับ เพื่อหาอะไรนะแต่ต้องงี้นะครับ เวลาเราเอา Design Thinking ไปใช้ต้องเข้าใจ 2 คำนี้ด้วยนะครับ เราจะเคยเห็น Design Thinking ที่มันเป็นDouble Diamond ใช่ไหมแต่เวลา Design Thinking เอาไปใช้เนี่ยมันมีอยู่ 2 สถานะ ถ้าเราเคยเห็นเนาะถ้าผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับรูปภาพนี้ก็ได้เอาง่ายๆนะครับ Stanford เลย อันนี้ของ Stanford เนาะ Empathy Define Ideate Prototype Test เรามาดูกันนิดนึงนะครับ ภาพนี้เหมือนกันเลยนะครับ มีคำว่า diverge กับ converge นะครับ ภาษาอังกฤษผมมันจะไม่แข็งแรงนะครับ แต่อาจจะพูดให้มันแบบชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นนะครับ เนาะโอเค Design Thinking ช่วงแรกของ Design Thinking เราเอาไว้ทำอะไร ทุกคนลองทายสิ สมมุติว่าเรามีปัญหาเกิดขึ้น หรือเรากำลังจะสร้าง innovation product สักอย่างหนึ่ง เราอาจจะไปไฟล์เรายังไม่รู้อะว่าเราจริงๆ คนต้องการอะไรวะ business ต้องสร้างอะไรวะ เราต้องใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับ เราอาจจะเอาไปหาคำถามก่อน มีโจทย์คำถามว่าเราจะสร้างไอ้ตัวเนี้ยเพื่อแก้ไขปัญหาตัวเนี้ย เราก็เลย create choice หรือสร้างทางเลือกมันนะครับ เรา empathy คนก่อน นะ empathy ทำ research หรือใด ๆ ก็ตามนะครับเนาะเพื่อหาข้อมูลมาก่อนพอหาข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็ define มันนะครับ ระบุ need หรอ ระบุปัญหามันจะใช้อะไรก็ตามแล้วแต่นะครับ จะทำ persona ขึ้นมาจะใด ๆ ก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องของ tool แล้วล่ะนะครับ เนาะจากนั้นนะครับ เราก็มา create idea เพื่อเลือกไอเดียในการไปแก้ไขปัญหาหรือเปล่าเนาะไอเดียต่างๆ เยอะมากเลยผสมกันปนเปกันนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยลูกศรเนี่ยจากเนี่ย ตั้งแต่จุดแรกเนี่ยขยายขึ้นไปนะครับ จากปัญหาที่เราคิดว่ามันเล็กๆ หรือคำถามที่เราคิดก็ได้ในองค์กรนะครับ เขาบอกว่า some big question นะครับ เนาะ ตรงนี้ เนาะ เรา มีคำถาม นะครับเนาะพอเราคำถามเราทำ research เราdefine มันนะครับ เราคิดหาไอเดียมันจากคำถามเล็กๆของเราเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลเยอะขึ้น diverse นะครับ create choice เราก็ได้ choice ว่าเราจะสร้างของอะไรดีนะ พอสร้างของอะไรดีนะ เราต้องกลับมา make choice นะครับ สร้างมันครับก็คือ convert มันขึ้นมา make choice มันขึ้นมานะครับถ้าเราไปเทียบกันนะครับ step ที่คิดหาไอเดียเนี่ยเราจะได้ไอเดียเยอะโคตรเลย แต่ไม่ใช่ทุกไอเดียจะเป็นจริงได้นะเราจำนี้ได้ใช่ไหมนะครับ ว่า Design Thinking เนี่ยมันเป็นเรื่องของ needs of people possibility technology และ business requirement goal หรือ business success เราจำได้เนาะดังนั้นคำถามก็คือว่าไม่ใช่ทุกไอเดียนะครับที่ทำได้ เนาะดังนั้นจะเห็นว่าลูกศรเนี่ยมันเริ่มชี้ลงเรื่อยๆ ครับ เนาะเราก็เลยทำ prototype และเอาไป test ไหม สุดท้ายเราก็จะได้คือ Design Thinking มันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับบางทีไอเดียคุณยังไม่ถูกด้วยซ้ำคุณไป validate ไอเดียด้วยซ้ำนะครับทำ prototype เพื่อ validate ไอเดียคุณกลับมาคิดใหม่ไอเดียมันไม่ใช่ need มันไม่ใช่หรือเปล่าหรือ research ไม่ใช่คุณวกกลับได้นะครับดังนั้นตรงที่มัน converge เนี่ย คือมันกำลังสร้าง choice ที่ถูก ครับสมมุติเราจินตนาการก็ได้สมมติเราเล่นแอปพลิเคชัน การเงินก็ได้ธนาคาร โอ้โห ธนาคารมีร้อยหมื่นพันอย่าง คือทุกวันนี้เราใช้กี่อย่าง เนาะถ้าเราเป็น user นะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือตรง divergence กับ convergence เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยากจะศึกษา Design Thinking แล้วก็เอาประโยชน์มันไปใช้ เราจะเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราจะเอาไปใช้ได้ถูกโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ด้วยเนาะโอเค ตรง Design Thinking นะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ สรุปให้ฟังง่ายๆอีกที ก็คือว่าช่วงแรกมันคือการหา คือการ research ว่า need ของคนคืออะไร แล้วเราจะคิดหาไอเดียมันยังไงนะครับ จากจุดเล็กๆนะครับ ก็จะขยายใหญ่มากขึ้นเนาะเหมือนเราเข้าใจมันคิดหาไอเดียมันสร้างมันแต่เออโอเคเนี่ยอันนี้น่าจะใช่ละครับแล้วเราก็ไปสร้าง prototype แล้วไปทดสอบ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนคุณสร้างของจากศูนย์นะศูนย์นะครับ รู้ปัญหารู้ความต้องการ รู้ความจำเป็นรู้ need ที่หาไอเดียขึ้นมาปึ้งนะครับ แล้วคุณก็เอา prototype เนี่ยไป test สร้าง prototype ขึ้นมานะครับ prototype คนก็จะบอกว่าเอ้ยสาย UX UI ว่าเอ้ยเป็นเว็บเป็นแอป you เป็นกระดาษก็ได้ you เป็นอะไรก็ได้ครับเนาะลองไป test ดูครับ create choice และ make choice สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนนะครับ UX หรือ UI นะครับหรือว่า Design Thinking นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์คอร์สเวิร์กช็อปหรือ Bootcamp นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาใน UpSkill UX ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ